ระบบ ERP หรือ Enterprise Resource Planning คือระบบซอฟต์แวร์ที่ช่วยให้องค์กรสามารถจัดการข้อมูลและทรัพยากรต่างๆ ภายในองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเชื่อมโยงข้อมูลจากทุกแผนก เช่น การขาย การจัดซื้อคลังสินค้า การผลิตบัญชี การเงิน และทรัพยากรบุคคล ไว้ในระบบเดียวกัน ERP ทำงานยังไง รวมศูนย์ข้อมูล ข้อมูลทุกอย่างอยู่ในฐานข้อมูลเดียวกัน ลดการซ้ำซ้อนของข้อมูลเชื่อมโยงทุกฝ่ายในองค์กร แผนกต่างๆ ใช้ข้อมูลร่วมกันได้แบบเรียลไทม์กระบวนการอัตโนมัติ ลดงานที่ต้องทำซ้ำๆ เช่น การออกเอกสารหรือรายงานตัวอย่างของการใช้งาน ฝ่ายขายปิดการขาย ระบบจะอัปเดตสต็อกสินค้าอัตโนมัติแผนกจัดซื้อรู้ทันทีว่าต้องสั่งซื้อวัตถุดิบเพิ่ม เมื่อสินค้าลดลงฝ่ายบัญชี เห็นยอดขายรายวันทันที ไม่ต้องรอรายงานสิ้นเดือนประโยชน์ของรับ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ลดต้นทุนตัดสินใจได้แม่นยำด้วยข้อมูลที่ถูกต้องทันเวลาช่วยให้ทุกฝ่ายทำงานประสานกันง่ายขึ้นสรุปสั้นๆ ERP คือระบบที่ช่วยให้องค์กรทำงานเป็นหนึ่งเดียวกัน โดยใช้ข้อมูลเดียวกัน ลดขั้นตอน และเพิ่มประสิทธิภาพในทุกๆ ส่วนงาน